หลังต่อขนตาดูแลยังไงให้ทน หลังจากที่เราได้ทรงขนตาที่สวยเข้ากับรูปตาของเราแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่สาวๆควรคำนึงถึงเลยก็คือการดูแลหลังการต่อขนตา เพื่อให้ทรงสวยและอยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพของแกนกาวเนื้อนิ่มนะคะ สามารถอยู่ได้นาน สองถึงสาม วันกันเลยทีเดียว ไปดูดีกว่าค่ะว่าวิธีดูแลมีอะไรบ้าง หลังจากที่ต่อขนตาแล้วนะคะ พยายามอย่าขยี้ตาหรือถูบริเวณโคนขนตาแรงๆค่ะ อาจจะทำให้กาวหลุดร่วงได้นะคะ การทำความสะอาดพยายามหลีกเลี่ยงออยล์หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำมัน เพื่อคงประสิทธิภาพของกาวให้นานยิ่งขึ้นค่ะ ลดการใช้สำลีแบบที่มีใย เพราะใยสำลีอาจจะเข้าไปติดที่แกนกาว ซึ่งอาจจะทำให้แกนกาวหลุดได้ และดูไม่สวยงามอีกด้วย หลีกเลี่ยงการปัดมาสคาร่า เพราะอาจจะทำให้แกนกาวหลุด หากต้องแต่งหน้าหรือกรีดอายไลเนอร์ ไม่ควรใช้แบบกันน้ำ เพราะอาจจะทำให้ทำความสะอาดยาก และต้องขยี้แรงๆ แค่นี้ก็จะทำให้เรามีขนตาที่สวยและทนอยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย